ผมมีตัวช่วยที่จะช่วยให้ลูกค้าได้รับดอกเบี้ยพิเศษ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินดาวน์หรือว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาท ได้ทุกกลุ่มอาชีพ ได้ทุกแคมเปญสินเชื่อที่เรามี ไม่จำเป็นต้องมีประวัติเครดิตที่ดี ก็สามารถทำได้ครับ ผมเรียกมันว่าผ่อนเงินดาวน์ โดยปกติแล้วไฟแนนซ์จะมีเงื่อนไขพิเศษ โดยการให้ดอกเบี้ยพิเศษกับลูกค้าแลกกับเงินดาวน์เพิ่มที่ลูกค้าต้องจ่ายให้กับร้านค้าเอง คือดาวน์เพิ่มไฟแนนซ์จึงยอมลดอัตราดอกเบี้ยลงจากเดิม และเป็นการคัดลูกค้าไปในตัวจากลูกค้าปกติทั่วไปที่นิยมออกรถแบบฟรีดาวน์ลูกค้าดีมีเงินต้องดาวน์เพิ่มแน่นอนครับเพื่อเอาความคุ้มค่าความประหยัดจากอัตราดอกเบี้ยที่ลดลง แต่ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เก็บเงินสดไว้ใช้ดีกว่าไหมครับผมมีตัวช่วยที่จะช่วยให้ลูกค้าได้รับดอกเบี้ยพิเศษที่ถูกลง โดยที่ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินดาวน์หรือว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทไม่จำเป็นต้องมีประวัติเครดิตที่ดีก็สามารถทำได้ครับได้ทุกกลุ่มอาชีพได้ทุกแคมเปญสินเชื่อที่เรามี ผมเรียกมันว่าผ่อนเงินดาวน์ผ่อนเงินดาวน์กับ Uhub คืออะไร มันช่วยให้ลูกค้าประหยัดขึ้นได้อย่างไร วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ยกตัวอย่างรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave 125i ล้อแม็ก1คัน ยอดกู้หรือราคารถอยู่ที่ 70,000 บาท ปกติแล้วลูกค้าออกรถฟรีดาวน์หรือออกรถ0บาทจะได้รับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.49%อันนี้ผมยกตัวอย่างจากดอกเบี้ยเริ่มต้นของกลุ่มพิเศษที่เรามีนะครับแต่โดยปกติแล้วรุ่นนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59% ถึง 1.99% ขึ้นไป ซึ่งก็แล้วแต่ร้านจะทำดอกเบี้ยให้กับลูกค้านะครับแต่ว่าที่ Uhub เรามักจะทำเงื่อนไขดีลดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้าครับตามตัวอย่างรถคันนี้ผ่อนด้วยอัตราดอกเบี้ย 1.49% จำนวนทั้งหมด 36 งวด จะผ่อนตกงวดละ 2,987 บาท ถ้าลูกค้าบอกผมอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษมีถูกกว่านี้ไหมผมเสนอให้ลูกค้าจ่ายเงินดาวน์เพิ่มครับสมมติถ้าลูกค้าจ่ายเงินดาวน์เพิ่ม 10,000 บาทในวันออกรถยอดกู้จะลดลงเหลือ 60,000 บาท และอัตราดอกเบี้ยพิเศษที่ได้รับคือ 1.19% คำนวณค่างวดใหม่แล้วค่างวดที่ได้รับจะลดลงเหลือ 2,391 บาทต่องวดเท่านั้นครับเห็นไหมครับว่าค่างวดมันลดลงจาก 2,987 บาท เหลือ 2,391 บาทเท่านั้น แต่ว่าลูกค้าต้องมีเงินสดไปจ่ายในวันรับรถนะครับ 10,000 บาท แต่ถ้าวันนี้ผมสามารถทำให้ลูกค้าได้รับดีลที่ดีกว่า โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินออกรถเลยสักบาท หรือดีลที่ได้รับเทียบเท่ากับลูกค้าจ่ายเงินดาวน์ 10,000 บาทล่ะ ผมใช้วิธีที่เรียกว่าผ่อนเงินดาวน์ครับ จากตัวอย่างเดิมรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave 125i ล้อแม็กคันนี้ ยอดกู้หรือราคารถอยู่ที่ 70,000 บาท ผมแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกคือราคาตัวรถตามยอดกู้ 70,000 บาท ผมดึงออกมาเป็นเงินดาวน์ 10,000 บาท เท่ากับว่าส่วนแรกนี้ราคายอดกู้จะเหลือ 60,000 บาทเท่านั้นนำมาคำนวณเป็นค่างวดด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 1.19% เพราะว่าลูกค้าดาวน์เพิ่ม ค่างวดผ่อนเฉพาะส่วนแรกคือ 2,381 บาทต่องวดจากทั้งหมด 36 งวด จากนั้นส่วนที่ 2 คือนำเงินดาวน์ที่ดึงออกมา 10,000 บาท มาทำผ่อนเงินดาวน์ต่อด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 1.16% ทุกเงื่อนไข ค่างวดผ่อนเงินดาวน์ในส่วนที่ 2 นี้จะอยู่ที่ 394 บาทต่องวดเท่านั้น เมื่อเรานำค่างวดทั้ง 2 ส่วนมารวมกันแล้ว จะจ่ายค่างวดรวมอยู่ที่ 1,775 บาทต่องวดเท่านั้นครับ โดยที่ลูกค้าจ่ายเงินออกรถ0บาทได้เลย เมื่อเทียบกับลูกค้าที่ออกรถฟรีดาวน์แบบปกติแล้ว ค่างวดผ่อนอยู่ที่ 2,987 บาท การใช้วิธีผ่อนเงินดาวน์จะช่วยให้ลูกค้าจ่ายค่างวดถูกลงต่องวด 212 บาททันที ถ้ารวมตลอดอายุสัญญา 36 งวดแล้ว ลูกค้าประหยัดได้ทันทีครับ 7,632 บาท และที่สำคัญตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษผ่อนเงินดาวน์ 0%ลูกค้าไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยสักบาทเดียว ถ้าอยากได้ดีลดีๆแบบนี้ ดอกเบี้ยถูกลงไฟแนนซ์อนุมัติง่ายขึ้น มาผ่อนเงินดาวน์กับเราดีกว่านะครับ